เตาะลิ้นแล้วกด
เอโลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ
พี่ต้องใช้ไอติมกด
ไอเต็มพี่ไอเต็ม ไอเต็ม
เป่าไม้แล้วกด ทำหน้าสระเอกอไก่แล้วกด
Only you can make.
ฮาวแล้วกด ฮาว ฮาวเหมือนไหมเหมือนไหมโตขึ้นแล้วกด ไปโตขึ้น
พูดว่าอ้ออวอเตอร์แมน
โอ้ว้าวว้าวออเตอร์แมน วอเตอร์แมน
พูดว่าฉลามจงมาแล้วกระโดดหนึ่งครั้ง
ฉลามจงมา ใครวะอ่ะอ่ะอ่ะ ฉลามจงมา แล้วกระโดดหนึ่งครั้งทำไม แต่มันได้นะเนี่ย
ฉลามจงมา ฉลามจงมา ฉลามจงมา
โอ้ยโอ้ยค้างกันนะเมื่อกี้ครับผมฉลามจงมา คาถาใครครับโดนเนทมาสิบบาทแล้วมาบอกคาถาให้ผมแล้วผมก็ไม่เกลือด้วยจุ๊บมา อุ้ยตัวนี้มันเหมือนอนิเมะเลยอ่ะเหมือนหลุดออกมาจากอนิเมะเลยอ่ะใช้จอคอมกด นี่นะนี่จอผมนะ โอ้โห โคตรหนัก ใช้ผมกด มันโดนมือผมอะ พี่ต้องตบนาฬิกาแล้วกด นาฬิกาทำอะไรผิดเนี่ย เจ็บไหมนาฬิกาผมเจ็บไหมเนี่ยเปิด Baby Shark แล้วกด
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
กดได้แล้วกดได้แล้ว โอ้ยเพลงหาย <laughs> ดำน้ำแล้วกด บุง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  บุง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 งับปากใส่กล้องแล้วกด ทำเสียงอะแล้วกด อะ อะ ดูมีมอะไรก็ได้แล้วกด <laughs> เห็นแค่หน้าปกก็ฮาแล้วอะผมกดเลย อ่ะเอาขึ้นมาด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ยน้องหลาม น้อง mualani น้องฉลาม ก็แย่แล้วซีดึงมาแล้วสู้กับบอสน้ำแล้วก็ บอสน้ำหรอ บอสน้ำหรอ นี่ผมสู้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  พูดผจญขึ้นแล้วอะไรครับผมผจญขึ้นผจญขึ้นแล้ว ผจญขึ้นแล้ว เรือสองรอบแล้วก็ มันจะออกแล้วว่ะ ขอสองรอบพอก็ซุ่มเฉยๆเลยครับ กดเลย เออกดเลยแบบอยู่นี่ก็กดอ่ะ เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละ นะมันก็เป็นอย่างนี้เลยทำเสียงโลมาแล้วก็
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and I let go.
บอกว่าฉีฉีลูกรักออกมาฉีฉีลูกรักออกมาฉีฉีลูกรักออกมา พูดว่าห้องเรามีอาหารปลาแล้วก็ แต่ผมไม่มีอาหารปลาแต่ถ้าจะมานะเดี๋ยวผมไปซื้อเลยแล้วก็กินด้วยกันนี่แหละ ถ้าออกผมซื้ออาหารปลามากินกับน้อง ห้องเรามีอาหารปลาเต็มเลย
เซียนปลาขอแนะนำอาหารปลาซากุระซากุระคลาสสิกเร่งวุ้นเร่งสีเร่งโต
Oh my god เฮ้ยมันอาจจะหลุดเลทได้ขอให้หลุดเลทนะผมไม่อยากกินอาหารปลา ชีชีมาชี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  โอ้ ทำไมดีใจวะ ทำไมผมดีใจวะ <laughs> โอ้โหอยากกินหม่าล่าเลยครับเนี่ยเฮ้ยอย่ามีปาฏิหาริย์เลยผมขอร้องล่ะ มาบ้านมาบ้านผมจัดปาร์ตี้หม่าล่าผม ย่า สปอนเซอร์ by พี่ประกิตลีโลนะจ๊ะไปกดติดตามพี่เขาด้วย ถ้ามาครั้งนี้เดี๋ยวโดนเลยห้าร้อยอ่าเอาอันนี้เลยนี่เลยนะมามาเอาไม่เกี่ยวกับอาหารปลานะอาหารปลาไม่เกี่ยวแล้วนะแต่ถ้ามาครั้งนี้คุณเฟรมงดโดให้เลยห้าร้อยไป มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เฟรมหมดครับพี่เฟรมหมดครับ พี่ พี่ก็มาแล้วพี่พี่เฟรมหมดทำปากอึ้งแล้วเฮ้ยอยู่ลึกจังอะเฮ้ย ปลา
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs>